สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำเครื่องยิงจรวดจากไม้ตะเกียบทำเองง่ายๆด้วยมือของเราโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมอุปกรณ์นะครับมีหนังยางวงใหญ่สองเส้นนะครับผมที่หนีบเสื้อผ้าหนึ่งอันนะครับแล้วก็ตะเกียบสองอันนะครับผมในลักษณะนี้เลยแล้วก็จรวดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพับทีหลังนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรานำหนังยางหนึ่งเส้นนะครับผมจากนั้นมาตัดชึบนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็จะนำหนังยางมามัดอันนี้หนึ่งข้างนะครับผมกับอันนี้หนึ่งข้างในลักษณะนี้นะครับผมโอเคเราทำการมัดได้เลยนะครับ เราก็จะมัดในลักษณะนี้เลยนะครับผมเป็นเงื่อนตายเลยนะครับ มัดไปก่อนหนึ่งทบนะครับผมดึงให้แน่นนะครับจากนั้นเราก็มามัดอีกข้างหนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งทบปุ๊บนี่ในลักษณะนี้จากนั้นเราก็มัดอีกหนึ่งทบนะครับผมเป็นเงื่อนตายเลยนะครับ ปุ๊บนี่ ให้เรามัดในลักษณะนี้นะครับผมนี่มันก็จะแน่นเลยนะครับโอเค อีกข้างหนึ่งนะครับผมให้เรามัดเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บพอดึงแน่นแล้วนะครับผมเราก็มามัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่ข้างนี้เราก็มัดสองทบนะครับผม มัดเงื่อนตายไปเลยนะครับ วิธีนี้นะครับผมน่าจะมัดเป็นกันอยู่แล้วนะครับยืดแบบพอดีพอดีนะครับผมยิงจรวดเราไปแรงๆดีๆนะครับนี่แบบนี้เลย จากนั้นนะครับผมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็เอาตัวหนีบเสื้อผ้าขึ้นมาเลยนะครับผมพี่นนท์จะใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เราสามารถเอาตะเกียบวางข้างๆได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันจะลงล็อกพอดีแล้วก็มันจะตรงพอดีนะครับผมถ้าเกิดว่าของใครไม่มีตัวลูกหมีตุ๊กตาแบบนี้นะครับผมจะใช้ไม่ค่อยดีนะครับผมพี่นนท์แนะนำเป็นแบบนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็เอาตะเกียบนะครับผมเอาตัวด้ามนะครับตัวด้ามมันจะมีรอยสองอันเห็นไหมครับผมเรามาวางในลักษณะนี้เลยนะครับผมวางคนละด้านนะ ปึ๊บ นี่นะครับผมพี่นนท์ก็จะวางในลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะวางได้พอดีนะครับผมเห็นไหมตรงเลยนะครับในลักษณะนี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็นำหนังยางนะครับผมมามัดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยให้หนังยางนะครับผมลงล็อกตรงนี้พอดีนะครับผมทั้งสองข้างนะลงล็อกด้ามตะเกียบนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมมันจะแน่นนะครับ โอเคเรามัดเข้าไปเลยนะครับ นี่ให้เรามัดในลักษณะนี้เลยเห็นไหมมันจะลงล็อกพอดีนะครับผมลงล็อกตะเกียบพอดีนะครับในลักษณะนี้เลยนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเราก็แต่งหน่อยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่เพื่อความสวยงามนะครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเครื่องยิงของเรานะครับ วิธีการเล่นนะครับผมเราก็ยืดมาในลักษณะนี้แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้นะครับนี่จากนั้นนะครับผมเราก็เอาจรวดเราใส่ตรงกลางได้เลยนะครับแล้วก็ลองยิงดูนะครับปึ๊บนี่มันจะไปในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่โอเคจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะมาสอนพับจรวดนะครับผมจรวดสำหรับเล่นกับตัวนี้นะครับโอเค ให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับพับครึ่งกระดาษแนวสั้นเลยนะครับเราจะเอาหนาๆนะครับผมปึ๊บ โอเคเราก็รีดได้เลยนะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับเข้าไปอีกหนึ่งทบนะครับ จากนั้นเราก็รีดนะครับผมเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วเราเปิดกลับมานะครับ จรวดตัวนี้นะครับผมเราจะพับเหมือนจรวดรุ่นคลาสสิกเลยนะครับผมน่าจะพับเป็นกันอยู่แล้วนะครับให้เราพับ สามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้เลยทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บนี่กระดาษมันค่อนข้างแข็งนะครับผมเพราะว่าเราซ้อนกันสองแผ่นเห็นไหมครับนี่ในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็พับเข้าไปอีกหนึ่งทบทั้งสองข้างเลย แล้วก็รีดนะครับผมรีดให้เนียบนะครับผมจรวดเราจะไปพุ่งได้ดีนะครับ ปึ๊บโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะพับสามเหลี่ยมลงหน่อยนะครับผมพับลงส่วนหัวนะครับพับลงในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคตรงนี้กระดาษแข็งนะครับผมเราใช้ด้ามกรรไกรรีดเอานะครับนี่ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมที่เราพับสามเหลี่ยมลงแบบนี้นะครับผมเพื่อให้จรวดเราหนักหัวนะครับผมพอมันหนักหัวนะครับเวลาเราปล่อยไปปุ๊บมันจะพุ่งไปได้ไกลนะครับผมเร็วแรงนะครับ นี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็พับประกบได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ จากนั้นนะครับผมเราก็พับปีกทั้งสองข้างนะครับขอบบนชนขอบล่างนะครับผม พับปีกลงได้เลยนะครับในลักษณะนี้เลยแล้วก็รีด ตรงหัวนะครับผมค่อนข้างแข็งนะครับผมเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมันแข็งแบบนี้นะครับผมปุ๊บเราไม่ต้องรีดก็ได้นะครับผมในลักษณะนี้นะครับ พลิกกลับด้านมานะครับผมอีกข้างก็เหมือนกันเลย โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดเลยนะครับผมปุ๊บนี่เปิดออกมานะครับผมปุ๊บ โอเคครับผมเราก็รีดหน่อยนะครับผมรีดให้เนียบนะครับ ปุ๊บ นี่โอเคครับผมจรวดสำหรับเล่นกับตัวยิงไม้ตะเกียบอันนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่วิธีการเล่นนะครับผมเราก็ยืดหนังยางมาในลักษณะนี้นะครับเอาตัวหนีบปุ๊บหนีบไว้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับจากนั้นเราก็นำจรวดนะครับผมมาวางตรงกลางแบบนี้เลยนะครับนี่วางให้สุดแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็ปล่อยตัวยิงได้เลยนี่มันก็จะไปในลักษณะนี้นะครับผมแรงอยู่นะครับผมนี่โดนมือยังเจ็บเลยนะครับผมโอเคโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับผมสนุกสนุกเลยนะครับผมทำแข่งกันว่าใครไปไกลกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าทำให้น้องให้หลานเล่นนะครับผมน้องๆหลานๆชอบแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ